เฮามาเล่นเกมกันเพราะว่ามันใกล้เบิดแล้ว กติกามีอยู่ว่า
ว่า เอามาเถอะ
เฮาเนี่ย
แล้ว
ต้องเป่ายิงฉุบกัน
เนี่ย
ถ้าผู้ใดชนะคนนั้นต้องเป็นคนป้อน และคนที่แพ้ต้องหลับตา แล้วก็ กินสิ่งที่เฮาตักให้กินบ่ว่าสิมีผักหยังก็ช่างต้องกินและต้องยำให้มันเบิด มายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้หนูกับน้องสิพาทุกคนมาชิม ยำมาม่าที่ซื้อมาแบบถือมามากเลย 30 บาท
แหม ยำมาม่า
อยู่บ้านท่านผู้ชมถือคือบ้านหนูบอนี่พากันแบบ กินน้ำวิวสวยสวยกลางป่ากลางธรรมชาติแบบโขดหินข้างหลังสวยมากทั้งแบบวิวบรรยากาศดีดีลมพัดเย็นจ้อยจ้อยพุ่นนะบุ้ย
มีหดเสียงน้ำ
แม่นบ่
ตกปื้อเป็นตกระโดดเลนตุ้มปองตุ้มปองไหลตามน้ำคัก
อีหลีล่ะ ละกินแซ่บวิวสวยมาจ้ะมาแกะซิมกัน
มา ฝนจะเพิ่งตกเด้อกินก่อน
แม่นอยู่
ตกงานนี่บ่แมนเวลาเด้อ กินใจนี่กินใจนี่ฮะ
ชิมดีๆ
ด้วย มาเล่นโมเก่า
ทิมไว้ดีๆ
เออกินสิละ มา
เบิ่งโตเฮาก็เด้อเดียงดังคัก
มันเห็นยังบ้างอ่ะ
มันก็สิมีบ่ มี
นี่เฮ้ย
ลูกชิ้น
นี่มีอะไรไม่รู้แล้วไม่มีมาม่าด้วย
โว้ย ชิมมาม่า
แทบเลยทุกคน มา ไปนี่มา อร่อยอร่อย เพชรแม่เพชรน้ำไม่ใส่เพชร น้ำไม่พูดใส่เพชร
น้ำกูไปแล้วโดนไปกินพูด
โอ๊ย ไปถึงน้ำกินนี่ไหม
โอ้ย หาก่อนแป๊บนึง
น้ำป่งน้ำเปล่า
เดี๋ยวตักอยู่หวยมาให้
หมายถึงน้ำเปล่าน้ำกินน้ำประปาดีไหมโอ้ยเปลือกข้างอีหยังเนาะ มันเปลือกเนาะ เห็ดเด้อทุกคน
อะ มาแล้ว
จะว่า
กรองมาให้อย่างดีด้วยได้เนี่ย
ทมน้ำลายใส่งูดอง
เด้
ตาละไฟเลย
อร่อย
เผ็ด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 
หมอนหูยังบ่
บัว
ทุกคนหูยังบ่ ม้าอะไร อยู่บนฟ้า
มาอย่าง
คิด
มาบิน
มา หืม
มาตาย
หืม
แล้วมาอีหยังล่ะ
มันตาย เอียมันก็เลยอยู่ทางฟ้าแหมอยู่แบบอยู่สูงๆเลยอยู่ทางฟ้าผุนเมีย
มาหยังวะ
คิดให้เวลาคิด มาอีหยังเอ้าทุกคนว่ามาอีหยังเอ้าเม่นมาเด้อมาอีหยัง
มาอีหยังทุกคน มาหยัง
อย่าพูดเสเลยบ้าอย่าพูดเสเลยบ้า
มาน้ำ
มาแม่น
มาบิน
มาน่ะมันก็อยู่ในดาบตัว มาบินมันมีในโลกนั่นว่ะ เบิ
และอีหยังล่ะ
งสิเสลยสู่ฟัง ม้าที่อยู่บนฟ้านั่นก็คือม้านางฝอย ม้อยนางฟ้า
เยอะแยะนี่
เข้าใจไป เข้าใจไปบัดเนี่ย
มึงมา
เฮ้ย
เปียกปากดิ
สมปากแทน ว้าย กลับมาทำไมไปยังไก่แน่ กลับมานั่งกินในท่านผู้ส้มเบิงเนี่ย
เปล่า
เอียกันนะ
อ่ะ
เปล่า เปล่าอะไรเหรอ เอ้ยหวานขึ้นตา
แน่นหวาน
อุ้ยขนชิงลูกแทน
กินแล้ว
โอ
แซ่บ้
ยไปจะสมพักจนปากสิเป็นสันนิบาตแล้วเบี้ยวแรงแงแรงแงอยู่หั่นน่ะ มอน
ฮะ
เข้ามาเล่นเกมกันเพราะว่ามันใกล้เบิดแล้ว กติกามีอยู่ว่า
ว่า
ต้องเป่ายิงฉุบกัน
เนี่ย
ถ้าผู้ใดชนะคนนั้นต้องเป็นคนป้อนและคนที่แพ้ต้องหลับตาแล้วก็ กินสิ่งที่เฮาตักให้กินบ่ว่าสิมีผักหยังก็สร้างต้องกินและต้องยำให้มันเบิด มายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เขาจะเป็นคนเริ่มป้อน มา รับตารับดีๆเงียบเข้ามาอีก เงียบเข้ามาอีกเด้อรับตา
อะไรอ่ะ ว้า
มา จะมาป้อนกันนะคะ รับตาไว้ เอาแขนออกทำไมเรา มันป้อนไม่ได้รับตาไว้ กิน กินกิน
โอ้
ต้องยำกติกาต้องยำให้มันเบิด ผู้ใดค่ายปรับ100ยำ ยำ
โอ้โหถึงมาเลย
ปรับ
ไม่จังไหน
ดูคนแพ้นะคะ
ไม่จะดีวะ
เข้าคายทิ้งค่ะ
หัว ไม่ใช่วะ
เห็ดแขนแบบนี้ จับหางนี่แล้วก็ก้มลงดินแบบนี้แล้วก็หมุน
รู้สึกเชื่อป่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 9อียังก็จริงลีดขึ้นไปอยู่เสีย โอ้ยกลับมาป้อนกูให้ได้ก่อน
โอ้ my god
ถาเบิ้งคนเก่ง
เซ็ตเปลือกที่นี่
ถากูละ
มาเลย มา พร้อมแล้ว มาแล้วจ้า แล้วจ้า หามเลยเดี๋ยวสิเอาตรงนี้ปิดมันค่อยไปไม่มีมึง
เออ
เฮ้ย
มันเปื่อนจะเปล่า
ดูอะไรจ้าปิดสิจ้าปิดแบบ หัว
อีหยัง
ห้ามแอบดูนะจ๊ะ
เออ
เราต้องมีแต่ของมีประโยชน์เท่านั้นนะ
เร็วเร็ว
เอาของที่เราไม่ชอบเอาออกไปหมดก่อนหนึ่งค่ะ เอานี้นะแถบนึงค่ะทุกคน
เร็วเร็ว
ว้าได้แอบบ้าง แถมสิมานะ โอเค มารับจ้า รับจ้า อาเมะจะบอกเราได้ดิ สู้ๆอยู่นะ
เอื้อ มือกระหอง
ก็เห็นหัวมันก็ผักไง เอาคืนเอาคืนกับสิ่งนี้เอาคืนกับสิ่งนี้
หาเปลือกหากูมึงก็เอามา
กระเทียมมาเอง
กูไม่ยอมปานกันเลยหรอก กูแกล้ง
สองบ้านคือกัน คือกัน
ฮะ
ถ้าค่ายบ้านคือกัน
กูบอกค่าย เผ็ดคอ
รู้จักซีนะกันเฮีย
เขาต้องผ่านไปให้ได้ต้องผ่านไปให้ได้จะไม่ยอมปานกันเลยนะนะ วันนี้ก็บ่มีอีหยังมากจ้ามา รีวิวอีหยังวะแต่เอิ้นว่าหยังก่อน
มา
ยำมาม่า
นั่นแหละ
มาซิมยำมาม่าให้ทุกคนกินผู้ใดหิวนะคะก็ซื้อมานั่งเบิงไปกินไปได้คือกันจ้ามื้อนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บา ย
ว่างแต่กินไรบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แซ่บ ดูโซ่ก่อนไปโซ่ก่อนไป ล่ะ